สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพูดคุยทักทายจ้าช่วงบ่ายนะ วันนี้ก็จะมาพูดว่าเราไปตมมา คือตมคือตรวจคนเข้าเมืองที่พัทยานะคะ มันจะอยู่ซอยห้าจอมเทียนซอยห้าเนาะ ก็รู้สึกว่าการไปตมครั้งนี้ต่อ เก้าสิบ วันค่ะ ไม่ค่อยมีฝรั่งเลย ไม่มีฝรั่งเลย แต่พอนึกอีกทีรู้ไหมว่าเพราะอะไรถึงไม่มีฝรั่ง เพราะว่าเขานั้นทางอินเทอร์เน็ตคือ เก้าสิบ วัน แต่ว่าใครจะทำแบบทำวีซ่าปีหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องมาที่นี่นะ แต่ว่าพอมาปีนี้ต่อ เก้าสิบ วันไม่มีฝรั่งเลย สงสัยเขาเล่นอินเทอร์เน็ตน่ะเขาต่อทางผ่านผ่านโซเชียลอะเนาะทุกวันนี้เขาเล่นผ่านเน็ตได้อะทันสมัยมากก็เลยแบบคนไม่แออัดเท่าไหร่ แต่ก่อนนะยืนเรียงแถวตั้งแต่ปากถนนเลยอะเรียงคิวเยอะมาก ทุกวันนี้ไม่ต้องเลยทันสมัยมาก และอีกอย่างหนึ่งวันนี้ฝนตกด้วยตั้งแต่เราตอนแรกว่าจะเอารถออกไป แต่ทีนี้มันไม่มีรถ มันแน่นมันออกไม่ได้ คือรถมาขวางทางเราออกเนาะเราก็เลยเออไม่ได้ไปก็เลยเรียกรถโบ๊ทมาปะไปก็หนึ่งร้อยกลับก็หนึ่งร้อยคือก็งงมากเลยปีนี้ พอเราไปก็มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ประสบการณ์คือทุกปีทุกปีเราจะแบบเซ็นไปจากบ้าน เอกสารแล้วถือไปจากบ้าน ทีนี้พอทุกวันนี้นะหลายปีแล้ว เพราะว่าเราอยู่กับเฟรดสิบเก้าปียี่สิบปี หลายปีต่อมา เราก็ให้ไปจ้างเขาอะเหมือนให้ที่ตรงถ่ายเอกสารไปถึงเราก็ยื่นพาสปอร์ตเนาะยื่นพาสปอร์ตเสร็จแล้วเราก็เขาก็จัดการทุกอย่างว่าเรามาทำวีซ่าเรามาทำต่อ เก้าสิบ วันนะเขาก็จัดการให้เราทุกอย่าง บอกว่าเขียนให้ด้วยนะคะ ก็คือเอากระดาษมาคือคือเขียนข้อความอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละ เขียนให้ด้วยทุกอย่างคือเฟรดเซ็นอย่างเดียว ฝรั่งเซ็นอย่างเดียวเสร็จแล้วเขาก็จัดการให้เราทุกอย่างเราก็บอกว่าไปช่องนั้นนะ ไปยื่นตรงนั้นก็จะเสร็จเลย ปีนี้เรานั่งรอไม่นานเราก็ได้คิวที่สองเนาะเราไปทำช่วงบ่ายโมง เราก็ได้คิวที่สองพอก็นั่งอีกสักหน่อยเขาก็เรียก แป๊บเดียวก็ได้เขาบอกว่ากลับบ้านได้แล้ว ก็คือทุกวันนี้เร็วมากทันสมัยดีใจด้วยนะ ถ้าถ้าใครจะไปทำวีวีซ่าหรือว่าอะไรก็ทุกวันนี้เร็วเราไม่ต้องไปจ้างเขาหรอก ปกติฝรั่งอะชอบจ้าง อันนี้ไม่ต้องจ้างค่ะ จ้างแต่ให้เขาเขียนข้อความเขียนบันทึกเอกสารแค่นั้นเองจ้า ประมาณร้อยกว่าบาท คลิปนี้แค่นี้จ้า